เรื่องเล่าผี ตอน ผีปอบแถวลานข้าวโพด เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์หลอนๆที่ส่งเข้ามาโดยคุณผู้ฟังท่านหนึ่งครับ โดยเรื่องราวก็มีอยู่ว่า สวัสดีค่ะเราชื่อเค้ก พอดีอยากจะมาเล่าประสบการณ์น่ากลัวที่ได้พบเจอมากับตัวเอง คือย้อนกลับไปเมื่อตอนปีพุทธศักราช 2561 ตอนนั้นเราได้อยู่ต่างจังหวัดกับแฟนและลูกน้อยอีก2 คน ตอนนั้นเราเพิ่งคลอดลูกคนเล็กมาได้4 เดือน ส่วนลูกคนโตนั้นอายุ7 ขวบ แฟนเราเขาเป็นคนขับรถอยู่ในลานข้าวโพด ซึ่งตรงที่เราอยู่นั้นบริเวณดังกล่าวมันจะแวดล้อมไปด้วยป่า แล้วอยู่มาวันหนึ่งในช่วงตอนบ่ายแก่ๆไม่รู้ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ เพราะเราได้พาลูกคนเล็กที่อายุ4 เดือนเดินไปยังร้านค้า ซึ่งร้านค้าที่เราจะไปซื้อของนั้นมันอยู่ห่างออกไปจากลานที่แฟนเราทำงานประมาณเกือบ1 กิโลเมตร และมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะต้องได้เดินผ่านศาลเก่าๆซึ่งพอเดินไปถึงตรงจุดนั้นเราก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพ เวลาตอนนั้นก็สักประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆซึ่งเราก็คิดในใจว่ามันยังไม่เย็นมากนักหรอกเดี๋ยวขากลับค่อยโทรให้แฟนมารับเอาก็ได้ พอเราไปถึงร้านค้าและนั่งเล่นไปจนถึงเกือบๆประมาณ5 โมงเย็น เราก็เดินออกมาจากร้านเพื่อที่จะกลับไปยังที่พัก ตอนนั้นเรากดมือถือโทรไปหาแฟนแต่แฟนก็ไม่รับสาย เย็นนั้นสรุปว่าเราต้องได้เดินกลับเอง แต่ตอนขากลับนี้ทางเดินมันเหมือนว่าไกลเอามากๆเราเลยอุ้มลูกรีบเดินจ้ำอ้าวให้ไวขึ้น จนกระทั่งมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งได้ขี่ผ่านมาแล้วเขาเห็นเราอุ้มลูกน้อยอยู่ พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาเลยถามเราว่าอุ้มลูกไปไหนมาล่ะแล้วนี่จะเดินไปไหน เราเลยตอบเขาไปว่า อ๋อหนูกำลังจะกลับห้องจ้ะพี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถามอีกว่า หนูพักอยู่ตรงไหนล่ะ เราก็เลยตอบกลับไปว่า อยู่ลานข้าวโพดจ้ะพี่ พี่ผู้หญิงเขาเลยบอกว่า ปะเดี๋ยวพี่ขี่รถไปส่ง เราก็เลยกล่าวขอบคุณแล้วนั่งซ้อนท้ายรถพี่เขามา พอมาถึงหน้าลานเราก็ขอบคุณพี่เขา และพอเราเดินเข้ามาในลานคนเก่าคนแก่ที่อยู่ในลานเขาก็บอกเราว่า ระวังปอบมันจะมานะแถวนี้น่ะปอบเยอะจะตาย ซึ่งพอเราได้ฟังอย่างนั้นก็แค่รับฟังเฉยๆไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเพิ่มอีกเพราะตอนนั้นลูกได้งอแงขึ้นมาพอดี เราเลยอุ้มลูกเดินเลี่ยงเข้าห้องไป พอถึงตอนค่ำเราก็ได้เอาเด็กๆอาบน้ำเข้านอน พอเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเราก็หลับ ซึ่งคืนนั้นเราก็ฝันว่าได้อุ้มลูกเดินผ่านป่าสวนยาง ซึ่งเป็นป่าที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อตอนเย็น ในฝันนั้นเราก็เดินไปซื้อของ แล้วขากลับเราก็ได้เห็นหมาดำร่างสูงใหญ่กว่าวัว ซึ่งที่เห็นนั้นมันมีอยู่4 ตัว ตาแดงก่ำจนน่ากลัว แล้วจากนั้นก็มียายแก่2 คนเดินเข้ามาบอกกับเราว่า ปะเดี๋ยวจะเดินไปส่ง ซึ่งเราก็เดินตามเขาไป แล้วเสียงของสองคนนั้นก็ได้ตะโกนบอกให้เราวิ่ง ซึ่งเราก็วิ่งฝ่าเข้าไปในป่าสวนยาง จนวิ่งมาได้สักระยะหนึ่ง พอเราหันไปมองข้างหลังก็ยังเห็นหมาดำฝูงนั้นมันวิ่งไล่ตามมาติดๆตอนนั้นเราคิดในใจว่าคงต้องตายแน่ๆแต่ก็ไม่ได้หยุดวิ่งแต่อย่างใด เรายังวิ่งหนีตายไปอีกเรื่อยๆพอเราวิ่งออกมาจากป่าได้แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างศาลเก่าๆหลังนั้น แล้วเราก็หันไปเห็นยายแก่สองคนเดินเข้ามาอุ้มลูกเราแล้วถามเราว่า เดี๋ยวเลี้ยงให้นะ เราก็เลยตอบว่าไม่หนูเลี้ยงเองได้ จากนั้นยายแก่ก็ได้วางลูกของเราลง เราเลยรีบอุ้มลูกเข้ามากอดเอาไว้แน่น แล้วเสียงจากข้างในศาลก็ดังขึ้นมาว่า
เอ็งอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วละ
พอสิ้นเสียงนั้นเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเมื่อหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูเวลาก็พบว่าตอนนั้นมันเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี คืนนั้นหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็นอนไม่หลับไปยันเช้า พอฟ้าเริ่มสว่าง เราก็ได้ไปเล่าให้คนแก่แถวลานข้าวโพดฟัง ซึ่งเขาก็แนะนำมาว่า ให้หาว่านกันกระสือไปติดห้องไว้ แต่เราไม่รู้จัก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่านชนิดนั้น หน้าตามันเป็นแบบไหน ก็เลยไม่ได้เสาะแสวงหาว่านกระสืออะไรนั่น หลังจากนั้นพอผ่านมาได้3 วัน ลูกชายคนเล็กที่เราได้อุ้มไปซื้อของด้วยในวันนั้น จู่ๆก็มีไข้ขึ้นสูง ไอ้เราก็ตกใจมาก วันนั้นก็เลยชวนแฟน พาลูกไปบ้านพ่อของเขา ซึ่งอยู่ห่างจากลานข้าวโพดไปประมาณ 20 กิโลเมตร พอไปถึงหมู่บ้าน แฟนเราก็พาลูกไปที่คลินิกก่อน ตอนนั้นลูกเราเกือบจะชัก หมอให้ยามากินก็ไม่ดีขึ้น จนต้องพาไปโรงพยาบาลกลางดึก ซึ่งหมอก็ให้ยามากินอีก แต่อาการของลูกเราก็ไม่ดีขึ้นแต่อย่างใด จนพ่อแฟนได้มาดูอาการ คือลูกเราตาดูลอยๆ เหมือนจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอพ่อแฟนมาอุ้ม ลูกเราก็ร้องไห้งอแง แต่ถ้าเป็นคนอื่นอุ้ม เขากลับไม่ร้องเลยสักแอะ จนกระทั่งเราได้เล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่ได้พบเจอให้พ่อแฟนฟัง พอเล่าจบ พ่อแฟนเลยลุกขึ้นไปตักน้ำใส่แก้วใบหนึ่ง แล้วก็ท่องคาถาอะไรบางอย่าง เสร็จแล้วแกก็เอาน้ำนั้นมาให้หลานดื่ม พอหลานดื่มไปได้สักพัก อาการก็เริ่มดีขึ้น นอนหลับสบายไม่งอแงแต่อย่างใด พอเช้าของอีกวัน พ่อแฟนก็บอกว่า ผีปอบนั่นแหละ ที่มันจะมากินหลานกู จากนั้นพอผ่านไปได้2 วัน ลูกเราก็หายเป็นปกติ กลับมาเป็นเด็กร่าเริงเหมือนเดิม เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณเค้กด้วยนะครับถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ